อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะ แนะนำชาสมุนไพรฟื้นฟูดูแลปอดของแบรนด์ดารินนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรตรีผลานะคะ เทียบเท่ายาอายุวัฒนะเลยค่ะ แล้วเราใส่สารสกัดสมุนไพรพิเศษทั้งหมด 12 ชนิดเลยนะคะ ใครที่กำลังมีอาการหอบเหนื่อยนะคะ เป็นหวัดไอจามไอเยอะไอเรื้อรังนะคะ ดื่มไปวันแรกจะรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะ แล้วตอนนี้คือโรคระบาดเยอะมากเลยนะคะ ยอดผู้ติดก็พุ่งขึ้นทุกวันเลย ใครที่ยังไม่ติดนะคะ แนะนำให้ดื่มเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไว้เลยค่ะ หรือใครที่อยู่ระหว่างติดหรือว่าหายแล้วนะคะ ยิ่งจำเป็นที่ต้องดื่มเลยค่ะ เพราะว่าปอดของเรานะคะจะไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าดื่มไปแล้วนะคะ ปอดของเราจะกลับมาแข็งแรงขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้นไม่มีอาการหอบเหนื่อยค่ะ ดื่มแล้วรับรองว่าดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะดื่มได้ทุกเพศทุกวัยดื่มได้ตั้งแต่อายุ 5 ขวบด้วยค่ะ แล้วใครที่แบบสูบบุหรี่จัดนะคะ หรือเจอฝุ่นควันมลพิษเยอะๆนะคะ ก็ดื่มเลยค่ะ จะได้ไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคนะคะ จัดไปเลยค่ะ ตัวนี้เพื่อตัวเราเองเพื่อคนที่คุณรักนะคะ จะได้มีสุขภาพที่ดีค่ะ นี่เลยแนะนำไปเลยจ้า วันนี้จัดโปรพิเศษให้นะคะ 1 ห่อแบบนี้นะคะบรรจุ 10 ซอง ราคา 190 บาท วันนี้ไม่ขายค่ะ จัดโปรพิเศษให้เลยค่ะ ซื้อ 2 นะคะ แถมฟรีให้อีก 1 ไปเลยค่ะ 3 ห่อนี้นะคะ ทานได้ 1 เดือนจ่ายเพียงแค่ 380 บาทเท่านั้น แล้วจัดส่งให้ฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางด้วย รีบด่วนๆนะคะ ลูกค้าแบบโหสั่งซื้อซ้ำกันเยอะมากๆเลยนะคะ ทานแล้วรับรองไม่ผิดหวังค่ะ รีบทักแชทแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรตอนนี้เลยค่ะ ไม่อยากรอสินค้านานรีบทักด่วนๆเลยจ้า